เอ็มช่องอะไรเอ็มคอร์ดว่ากลางดงลิเวอร์พูลบ้างครับเดี๋ยว แมนยูโดนก่อนเลย ให้3 เม็ดเลย โอเคครับ ดีครับตอนนี้ก็อยู่ในเช้าวันสดใสก่อนแดงเดือดนะครับวันนี้ผมรู้สึกโคตรตื่นเต้นเลยครับ วันนี้เราจะได้เจอนักเตะตัวเป็นๆ ได้ดูการแข่งขันที่เกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูเลยนะครับ รอดูกันครับ แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปรับเพื่อนของเราคนหนึ่งก่อนนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่ครับ ตานี้ก็ หลายแชมป์แล้ว หลายแชมป์แล้ว
เอ้ยเอ้ย
แน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะไป ดูกันที่ราชมัง
ตื่นเต้นไหมครับเนี่ย
ก็ตื่นเต้นมาก
โอ้โห
รอเตรียมตัวแบบ ซื้อเสื้อมารอเลยอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่สนามอีกทีนะครับไว้เจอกันครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่สนามกำลังจะออกรถกันแล้วครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงไปคอยดูระหว่างรถกันนะครับ เอ้ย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  แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สนามแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ปิดกล้องหน่อยปิดนี่เราจอดรถนะครับปิดกล้องนะครับปิดกล้องปิดกล้อง เดี๋ยวระหว่างที่เราเดินเข้าไปในสนามนะครับมาสัมภาษณ์กันคนข้างๆผมดีกว่าครับ รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่า รอว่าอยากได้ลายเซ็น
อ๋อโอเคผมจะถามคุณเป็นคนแรกนะครับคิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับเนี่ย
2-1ครับแมนยู
2-1โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับจะถ่ายบรรยากาศรอบๆงานให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ 5-0 5-0 โอเคขอบคุณครับแล้วเมื่อกี้นะครับเขาเพิ่ง
ก็เพิ่งสัมภาษณ์ไป
ช่อง เอ็มช่องอะไรเอ็มคอร์ดวะ
เอ็มคอร์ดช่อง 9
เพิ่งมาสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวไปรอติดตามดูกันได้นะครับโคตรตื่นเต้นเลยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานต่อเลยครับ
ก็
แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งเดินไปฝั่งของแมนยูมาครับเดี๋ยวทีนี้เราจะเดินแฝงรอยเข้าไป
เข้ากลางดง
เข้ากลางดงลิเวอร์พูลบ้างครับเดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้เราเพิ่งถ่ายรูปกับเบลขอบสนามมาเกมเองมาครับตื่นเต้นมากไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อนครับรู้สึกไงครับได้ถ่ายรูป
โอ้ยตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวไปดูงานกันต่อนะครับ
โอเคไม่กลัวช้า วางแผนอะไร
แล้วตอนนี้ครับเราก็มาเจอพี่เอิร์ธนะครับสัมภาษณ์ครับตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ชิงครับผมเขาบอกว่า
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับอย่ายิงเป็ดนะอย่ายิงเป็ด
กลัวเราช้า
คิดว่าสกอร์เท่าไหร่
5-0 5-0
5-0โอ้โหเดี๋ยวไปดูนะครับปิดกล้อง
น้องไปแรงด้วย
ก็คิดว่าวันนี้เท่าไหร่ครับคุณเจียคิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่
คิดว่าโดน3 เม็ด คิดว่าโดน3 เม็ด
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราเจอใครอีกนะครับ
แล้วครับเราจัด
โอเคตอนนี้อยู่กับพี่ลูกไม้นะครับขอถามครับคิดว่าตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นมากแบบเชียร์มาเชียร์เต็มที่
แมนยูใช่ไหมครับ
แมนยู
อ๋อโอเคครับคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ชมนะฮะยังไม่มีเสื้อไม่มีอะไรก็จะได้
ไม่รู้เท่าไหร่แต่ชนะชัวร์
ซื้อเสื้อ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันครับปิดกล้องพี่ปิดกล้องปิดกล้อง ตอนนี้นะครับเราก็ ซื้อของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาบัตรไปรับ Kitty นะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอ Kitty นะครับแต่นี่เด็กอินเตอร์ใช่ไหม ISE พูดภาษาอังกฤษแล้วนะครับ How do you feel today?
Very excited ค่ะ
So what do you think the game gonna be like and what is the score?
เอ่อ กลัวพูดแล้วอันนี้อาจารย์ตัดเลย ไม่ใช่ นาน ไม่กล้ามั่นเท่าไหร่
ตอนนี้ขอคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ Just prediction.
3-1
3-1 3-1แล้วครับ 3-1แล้วจำไว้ครับปิดกล้องครับปิดกล้อง เริ่มเลย
อันนี้เพื่อนชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแตมค่ะ
รู้สึกยังไงวันนี้
รู้สึกคนเยอะมากไม่ได้
คนเยอะมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผลสกอร์ผลสกอร์
สกอร์
แมนยู 2-0นะ
เหรอดูเนาะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อครับ แล้วตอนนี้นะครับระหว่างรอฝนนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แต่ละคนเรียงคนเลยนะครับ เสื้อดูเสื้อโอ้โหโอ้โห
อะไรเจกาครับ
คิดว่าใครจะยิงคนแรกครับทั้งสองทีมเลย
แมนยูโดนก่อนเลย ให้3 เม็ดเลย
โอเคครับ คิดว่าใครจะยิงคนแรกครับ
เฟสครับ
เฟสเหรอครับโอ้โห อันนี้มาดูบอลหรือมาดูแจ็คสัน
มาดูแจ็คสันอ๋อไม่ใช่ดูทั้งคู่
นี้ด้วยป่ะครับเนี่ย
มาดูแจ็คสัน
ไป คิดว่าใครยิงคนแรกครับ
อลิสันนะอลิสันยิงคนแรก
โอ้อลิสัน โก โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ดูบรรยากาศแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอกับอีก2คนนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เปียกอันนั้นน่ะเปียกแน่ๆ
อ๋อโอเคครับเราคิดว่าสกอร์วันนี้จะเป็นไงครับคุณปิ๊ก
เอากลางๆแล้วกันจะได้ไม่อายเขา
เท่าไหร่ครับ
เสมอสัก10-10
10-10
ใช่ใช่แล้วไปต่อจุดโทษ ใช่ใช่10-10แล้วไปต่อจุดโทษ
ขอบคุณมากนะครับคุณปิ๊กปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง เฮ้ตอนนี้กับมินนี่ลี่แล้วก็เพื่อนชื่อ ปองปองครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เปียก
โอเคครับเราคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
2-1ไหม
ไอ้ หมาย อันนี้
ลิเวอร์พูลชนะ
โอเคเดี๋ยวไปต่อที่คนต่อไปนะครับโอเคอะไรนะ
ลงยูทูบจริงปะเนี่ย
ลงเดี๋ยวไปตัดต่อ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เปียกมากๆ
ตื่นเต้นมากคิดว่าสกอร์ประมาณเท่าไหร่ครับ
3-0
แมนยูชนะเหรอครับ
ลิเวอร์
แล้วลี่อ่ะ
2-1ละกัน
2-1โอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้นะครับก็ฝนตกแต่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สนามกันนะครับใช่ครับคุณเจีย
เอาว่าน้ำดื่มฟรีแจกน้ำ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ ด้วยความที่เขาห้ามเอากล้องเข้ามาครับแต่ด้วยเพื่อนของผม ทำให้เอาเข้ามาได้ก็ตอนนี้เดี๋ยวใช้กล้องโทรศัพท์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวในสนามค่อยใช้กล้อง GoPro นะครับเดี๋ยว
ไปเจอกันในสนามครับ
บ๊ายบาย แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในสนามแล้วนะครับดูครับบรรยากาศ Kitty นี่ครับคุณพ่อ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศสนามกันนะครับไปงาน มือนิ่งๆเลย
ว่าแล้ว
I say, are you excited?
How do you say that?
ตื่นเต้นกันไหมคะ
I'm so honored. I'm so honored. The song that we sang just now is what's the name of it? It's called My Games.
My Games.
And it's our song.
Yes.
It was like,
Let's get it right. I think you touch
yeah, this is our song.
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ หลายๆคนก็ถามว่าใช่หนูหรือเปล่า หนูเองจ้า วันนี้สุดยอดมากๆ Thank you for having me.
Let's do it, okay?
แล้วคือตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับเพื่อเผื่อที่จะมีโอกาสได้เห็นตอนนักเตะเดินมาซ้อมนะครับ
ใช่
ไปดูกัน
นะครับแล้วเราเข้าสู่นะการวอร์มอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวนักเตะนะครับของทั้งสองทีมจะลงมาทำ
ดูบ้างดีกว่า
Ladies and gentlemen.
แม็กทอม
Number 33, number 34, I'm sorry, Donny van de Beek. Number 36. Number 9, Roberto Firmino. Number 12. Number 14, the captain, Jordan Henderson, Luke Chambers. And the substitute, number 3, Fabinho. Number 4, Virgil van Dijk. Number 5, Ibrahima Konate. Number 6, Thiago. Number 7, James Milner. Number 8, Naby Keita. คุณสงกรานต์บุญมีเกียรติ
โอ้ย มาซิยาว โอ้โหมิลเลอร์ แล้วเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ลงไปข้างล่างเจอนักเตะใกล้มากเลยครับแบบคุ้มมากๆครับแต่ถ่ายให้เห็นไม่ทันเดี๋ยวไปดูนะครับ น้ำรู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้ รู้สึกไงบ้างครับ
ผู้คุมครับคุยนี้
ดีคุ้มไหม โอเคครับเดี๋ยว อีกประมาณ15 นาทีใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวดูนะครับเจอ
ว้า No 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 racism.
ยัง ตอนนี้นะครับแมนยูนำอยู่ 2-0 แล้วแต่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนยกชุดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับอวิ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
โอ้เทียบเปลี่ยนเป็นคำเลย เฮ้ยอย่างเงี้ยแมนยูเสียเปรียบ
มายาวแล้ว
ครับเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับแมนยูนำ 3-0 แล้วครับ 3-0 เดี๋ยวไปดูเกมกันต่อนะครับ
Manchester United 3, Liverpool 0.
ก็จบครึ่งหลังครึ่งแรกแล้วมาเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูเกมกันต่อนะครับ ปิดกล้อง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 โอเค นี่
เชี่ยนูเนสลง ดาวินนูเนสคือตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมา เชี่ยบายี่แม่งฟอร์มเทพปะวะ เฮ้ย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 นูเนสเหรอนูเนสเหรอ นี้นาทีที่72 73นะครับ มีสิทธิ์มี VAR นะครับคิดว่าไงครับคิด
ไม่ล้ำหน้าไอสัตว์ล้ำหน้า
อ๋อล้ำหน้าล้ำหน้า
น้อง น้องล้ำหน้า
จบข่าวแล้วไม่มีฟาวล์ครับ 4-0 4-0 4-0 แมนยูชนะจบเกม 90 นาทีแล้วนะครับ 4-0 ครับจบเกมแล้วเดี๋ยวเราต่อไปนะครับเราจะไปดูมอบถ้วยรางวัลกันนะครับ
ลงไปข้างล่างไหม
เราดูนะครับ
คู่นะครับสำหรับ Man of the Match นะฮะว่าใครจะได้ไป
นะครับก็เกมจบแล้วเขากำลังมอบของรางวัลอยู่นะครับ
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมาก
งามอ้าวไอช่วย ฟิกครับฟิกรู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ ไปดูกันต่อครับ
To come up for the medal. Manchester United. ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เพื่อนๆครับ
One final word for Manchester United!
ชาติ
บริษัท Advice IT Internet จำกัด
บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหา บริษัทไอคอนสยามจำกัด
คาโร
กลุ่มวังขนาย
แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะเสร็จจบพอดีนะครับฮะ
ที่ไหนนะ
แอปที่นี่ เรากำลังจะไปลองไปโรงแรมดูนะครับเผื่อเจอใช่ไหมครับ
ให้จาไปด้วยปะ
ไม่โทรไปดิ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเจอกันครับ เดี๋ยวดูสภาพคนนะคนเยอะมากเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับก็กลายเป็นว่าแมนยูเขาไปสนามบินเลยครับเราก็เลยไปกินข้าวถือไม่เป็นไรครับวันนี้ ดูสภาพทุกคนนะครับเห็นไหมว่าไม่น่าเห็น มืดตื่นหมดสภาพ
เอาไปไหมเอามาเอาไปไหมรอไม่ต้องปิดอะไรอย่างนี้เลย
หมดสภาพแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ มันเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ครับไว้เจอติดตามครั้งหน้ากันนะครับ
4-0 4-0
4-0 เจอกันครับ